สวัสดีครับผมก็พบกับผมไม้กับรายการไม้ CH แล้วอยู่เกม Garena ROV Server Beta ไต้หวันนะครับผมวันนี้ก็จะมา แนะนำแล้วก็เล่นฮีโร่ที่กำลังจะเข้าในเซิร์ฟไทยของเรากันนะครับผมก็จะเป็นตัวนี้นั่นเอง กระต่ายป่านะขอเรียกตามลักษณะตัวฮีโร่เลยนะครับผมก็สำหรับฮีโร่ตัวนี้อยู่ในตำแหน่ง carry นะครับผม skill ที่ 1 ของเขานะครับเมื่อโจมตีครั้งที่ 3 นะครับผมจะเป็นการโจมตี แบบ กระจายนั่นเอง หอกของเราก็จะทะลุไปโดนเป้าหมายที่อยู่ข้างหลังด้วยนะครับผม แล้วก็สำหรับ skill ที่ 1 ของเขานะครับเป็นการเลือกทิศทางเพื่อปาหอกนะครับผมไป เมื่อโดนศัตรูจะทำการ stun นะครับ แล้วก็ skill ที่ 2 เป็นการกระโดดไปยังทิศทางที่เราเลือกนะครับหลังจากที่กระโดดไปแล้วก็จะได้รับ buff damage บวก 50 นะเป็นเวลา 5 วินาทีนะครับผม และ skill สุดท้าย skill ที่ 3 ครับเป็นการกดใช้เพื่อเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ 20% นะแล้วก็ จะเพิ่ม damage ของเราตาม damage ของฮีโร่ฝั่งตรงข้ามนะครับเป็น 4% นั่นเอง ก็เหมือนดู damage ของฝั่งตรงข้ามมา 4% มาเพิ่มให้เรานะครับในระหว่างที่ใช้ skill 3 อยู่นะ ก็ skill ต่างๆคร่าวๆก็ประมาณนี้เลยนะครับผมก่อนที่Garena RoV Thailand ของเราก็จะ spoil มานะก็ตามที่ไปเล่นมาก็ประมาณนี้เลยเดี๋ยวไปรับชมกันเลยครับว่ากระต่ายป่าตัวนี้จะโหดแค่ไหนกันเชียวนะ โอเคครับผมก็จับมาในโหมดจับคู่นะครับเพราะว่า ลงโหมด rank ไม่ได้นะสำหรับเซิร์ฟ beta นะครับปิดอยู่นะมันล็อกอยู่ จับคิวค่อนข้างรวดเร็ว เฮ้ยจับคิวเร็วขนาดนี้เลยเหรอเดี๋ยวนี้เมื่อก่อนนี่คือแบบต้องรอเกือบ30 นาทีนะกว่าจะจับคิวกันแต่ละรอบอะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้จับคิวเร็วมากครับเร็วขึ้นเยอะเลย แล้วทำไมเขาไม่กดอ๋อแล้วก็สำหรับ การแนะนำการออกไอเทมนะครับผมก็เดี๋ยว รอเข้าเซิร์ฟไทยก่อนนะแล้วค่อยทำคลิปแนะนำไอเทมกันดีๆอีกทีหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็เล่นไอเทมตามที่มันจัดเซตให้มาก่อนนะโอ้ยต้องรอนานไหมเนี่ย หยุดคลิปก่อนดีไหม จับคิวติดอีกแล้วจับคิวติดเร็วจริงนะเร็วจริงเร็วจริง โอเค รอบนี้กดหมดครับ ใจเย็นๆนะเรื่องไอเทมก็เดี๋ยวค่อยทำนะครับผม รอเข้าเซิร์ฟไทยอย่างที่บอกไปก่อน ตอนนี้ก็มาดู step การเล่นตัวนี้แล้วก็ดู skill ต่างๆว่าเป็นยังไงกันไปก่อนนะครับผม เหมือนเดิมครับฝากกดไลค์คลิปนี้ด้วยนะครับแล้วก็สำหรับคนที่ยังไม่ได้กดติดตามหรือกด Subscribe นั่นเองก็ฝากกดด้วยนะเพื่อรับชมคลิปใหม่ต่อๆไปนะครับ ตัวนี้มานี่ราคานี่ผมว่า 490 คูปองแน่นอนนะ carry มันก็ ค่อนข้างแพงหน่อยแหละผมว่า ก็เดี๋ยวเติมซื้อมารีวิวกันอย่างแน่นอนครับไม่ต้องห่วงนะ เดี๋ยวจะทุบกระปุกออมสินที่บ้านนะครับแล้วก็มาเติมรีวิวกันนะ <laughs> กระปุกออมสินรูปหมูอ่ะเดี๋ยวทุบ เนี่ยลงทุนว่า โอเคฝั่งของผมนะครับผมก็มี carry 2ตัวมี นักธนูแล้วก็มีผมแล้วก็มี support 1อลิชนะครับ mage 1เป็นนาทยาแล้วก็ assassin 1เป็นนินจาไอจอมโจรทะเลทรายนะส่วนฝั่งของเขาจะมี assassin ทั้งหมด2ตัวด้วยกันเป็นจอมโจรทะเลทรายกับแบทแมนแล้วก็มี fighter 2ตัวนะครับเจ้าแม่นาคีกับเซนิตแล้วก็ carry เป็นโจ๊กเกอร์นะครับผม ก็เดี๋ยวดูกันว่า จะเป็นยังไงนะในเกม แล้วสำหรับคนที่ถามว่าไอตัวนักธนูหญิงนะครับผมนักธนูสาวนั่นเองจะเข้าตอนไหนมันเพิ่งเข้าเซิร์ฟ beta ไต้หวันยังไม่นานเลยนะครับผมเป็นตัวที่แล้วเองอะตัวก่อนโจ๊กเกอร์เองน่าจะประมาณอีกเดือนกว่า2เดือนเลยนะครับกว่าจะเข้านะในเซิร์ฟไทยนะครับผม รอวนไปครับส่วนโจ๊กเกอร์นี่ไม่ต้องพูดถึงครับผม2เดือนขึ้นแน่นอนกว่าจะเข้านะ เดี๋ยวมันจะมีพวกตัวนักมวยมีพวก mage ขี่มังกรเจ้าแม่นาคีอะไรเงี้ยตัวเยอะแยะเลยนะครับผมจะเข้านะคือมันยังรอกันอยู่เพียบเลยอะ เพราะฉะนั้นพวกโจ๊กเกอร์พวกนักธนูสาวนี่อีกนานแน่นอนครับ ผมไปเลนกลางอ้าวนาทยาเขาจะมาเลนกลาง ยังไงเนี่ย อ้าวเขาขึ้นมาบนแล้วครับผมโอเค ยืนกลางอย่างสบายใจ เดี๋ยว เลี้ยวกลับมาเลนกลางทำไมเนี่ย โอ้ย อยู่ก็อยู่ไป ทีมันไม่รู้ไปไหนนะครับงั้นก็เดี๋ยวดันป้อมเลยแล้วกันสำหรับ skill ติดตัวของไอตัวกระต่ายนี่มีผลต่อป้อมด้วยนะ ยิงป้อมแรงนะครับผมเวลาติด skill 3อ่ะ ไปอ่ะมันจะยิงกระจายไปด้านหลังนั่นเองแล้วก็ยิงแรงด้วยนะ เทียบ ตีป้อมเร็วมาก แค่เลเวล1อ่ะ ตีเกือบแตกละ ยิง สำหรับไอตัวกระต่ายป่านี่ไอเทมที่เหมาะที่สุดนะครับผมก็จะเป็นไอเทม critical นั่นเองเพราะว่ายิงติด crit แต่ละดอกนี่คือแบบจุกจุกมากนะครับผมสำหรับไอตัวกระต่ายนี่นะ เดี๋ยวผมตีแตกเลยแล้วกัน ค่อยไป gank เลน ค่อยไป gank เลนอื่นต่อตอนนี้สกอร์ทีมผมนำแล้วนะครับผม โอเค อัพ skill 1นำนะครับ เฮ้ยเจออย่างนี้ต้องจัดซะแล้ว ตี พลิ้วพลิ้วเหลือเกินพลิ้วเหลือเกินแล้วผมโดน slow ไง skill เอามีตัวดักเอานาทยา แล้วทำไมเดินมาแอบป่าอย่างนั้นวะ แต่ว่ายังมีอีกตัวหนึ่งอลิชว่าไง โอ้อลิชก็โดนเขาสับขาหลอกนะ เฮ้ยไอตัวนี้มันจะพลิ้วเกินไปแล้วนะ ป่าติดอยู่โอ้ยติดแบทแมนเอาแบทแมนก็ได้อะ แบทแมนก็ได้สักตัวสักตัวเหอะ รู้สึกจะมาเสียเที่ยว fail ยังไงไม่รู้ สวยงามครับผมอลิชคิวไปนะ โอ้โหนาทยาค้างนะครับเดินมาแอบป่าแล้วก็ค้างหายไปเลย แล้วคลิปป่ากำลังตีด้วยไง เอาต่อเอาต่อเอาต่อ หวดหวด หวด ต้องเป็นของผมแล้วแหละตัวเนี้ย ปลาหอกน่าจะโดนอยู่เรียบร้อยเปียล่วงครับผม สกอร์ตอนนี้นี่ สวยแล้วนะครับผม3-0นะสกอร์ ถามว่า skill ปาหอก skill หนึ่งของเขาเล่นยากไหม ต้องบอกกันเลยว่ามันก็ค่อนข้างยากนิดหนึ่งเพราะว่ามันปาไปปุ๊บ มันไม่ได้โดนปั๊บนะครับผมก็คือมันจะพุ่งไปเรื่อยๆนั่นเองทำให้แบบศัตรูสามารถเดินหลบได้นะครับแบบนี้มันก็จะพุ่งไปค่อยๆพุ่งไปอะ ตี แบทแมนเนาะตีดิ โอ้อลิชอลิชใจเย็น อย่างดุอลิช <laughs> เล่นสาย damage ไปเนี่ยทำไมเมื่อกี้เห็นติด critical แรงจังอลิช เสียงผมอาจจะเปลี่ยนไปหน่อยๆนะครับเพราะว่า เจ็บคอนะโอเคได้อยู่นาชยากลับมาละ กินน้ำเย็นมากแล้วก็เจ็บคอนะครับผม ไปเยี่ยงโอ้โหไม่โดนเฉียวหน้าแต่ว่าเรียบร้อยครับผม จิ้ม2ทีเท่านั้น มังกรเนาะ ขอบัฟฟ้าก่อนแล้วกันมีหรือเปล่า โอเคโกเลมฟ้าอยู่ครับผม ขอเด้งมานาก่อนนะ ตี กด skill 3ตีเลยครับ โอเค พร้อมพร้อมพร้อม แล้วสำหรับหลายๆคนที่สงสัยว่าผมจะ stream ผ่านช่องทางไหนนะครับก็จะเป็นแอปพลิเคชันโดยที่ถ้าเกิดแอปพลิเคชันตัวนั้นเปิดตัวแล้วผมก็จะมาทำคลิปให้แบบเพื่อนๆสามารถไปติดตามผมได้ในแอปตัวนั้นอีกทีนะครับผมมันไม่ใช่พวก stream พวก Twitch ไม่ใช่อะไรอย่างงี้กระโดด เอาใช่ไหมนายจะเอาใช่ไหม เฮ้ยเจ้าแม่นาคีว่ะเจ้าแม่นาคีห้าว่ะ ตัวธนู ก็คือไม่ใช่พวกแอป stream YouTube Gaming อะไรอย่างงี้ไม่ใช่นะครับผมไม่ใช่นะ เดี๋ยวถึงเวลาเดี๋ยวบอกนะครับ โอ้โหโดนว่ะโดนว่ะเอาว่ะ ไล่ล่าสุดขอบโลกว่ะ มันกำลังเดินไปอยู่นะ เฮ้ยเฮ้ยไปแล้วจ้า สำหรับ skill 2สามารถกระโดดข้ามหินใหญ่ได้ด้วยนะเพราะว่าระยะ skill มันค่อนข้างไกล ถ้าปาติด stun เรียบร้อย stun นี้ก็ยืนซอยซอยเรียบร้อยอีกตัวเจ้าแม่นาคี เรียบร้อยครับผม ถือว่าทำดีนะถ้าปาติด stun นะโอเคเรียบร้อยตายแน่นอนไม่น่าจะรอด skill แรงมาก ตีตี ตี เรียบร้อยโอ้โห คลิปที่ผมตายนะเมื่อกี้ไอ้คลิปตัวแดงอะ <laughs> โอ้ย คลิป ผู้สังหารกระต่าย ตอนนี้ผมก็ได้ไอเทมชิ้นแรกมาแล้วนะครับผมเป็น ดาบ critical นั่นเอง ค้างเอาค้าง โอเคมาละ เล่นเซิร์ฟ beta นะมันก็ไม่ค่อยเสถียรสักเท่าไหร่เพราะว่ามันเป็นเซิร์ฟทดลองไงเขาก็เอาฮีโร่ตัวนู้นฮีโร่ตัวนี้มาทดลองเข้ากับระบบอะไรอย่างนี้นะครับผมก็เลยไม่ค่อยเสถียรสักเท่าไหร่นะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาได้นะ โดนเรียบร้อยโดนทุกดอก stun ว่าไง stun โดนอยู่โอ้โหแต่มันกด skill หนึ่งหลบว่ะ ยังไงครับยังไงครับ ไปไหนจ๊ะเรียบร้อย เจอเพื่อนของเรานะครับผมถ้าเกิดเล่นกระต่ายเอ้ย เจอเหยื่อเจอเหยื่ออย่างนี้โอ้โหไอ้ธนู ขอหน่อยเถอะไอ้ธนูเมื่อกี้กด skill หนึ่งอะแล้วก็ล้าผมเฉยเลยตีไกลไงเนี่ย skill เนี่ย ขอเอ้ย เรียบร้อยครับผมเวลาเรากด skill 3ระยะการยิงของเราจะไกลขึ้นด้วยนะครับลืมบอกไปนะขออภัยด้วย ตีให้แตก ตีให้แตกโอเค โอ้โหเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอามาดิเอามาดิ โอ้มันเล่นเป็นนะมันปล่อยร่างทรายแยกไว้ไกลๆอ่ะ ตีตีตีสวยสวยงามครับผม จบเกมเลยเหรอ ได้หมดถ้าสดชื่นครับ แต่ว่าโจ๊กเกอร์มา ปาติดอยู่นะติดอยู่นะว่าไงอลิช สตันได้เปล่าไม่ได้เหรอ เฮ้ยตีนตีนตีนมาตีนมาเต็มเลยถอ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 ย ถอยยาวไปโอ้แล้วธนูธนู โอ้ธนูเอ้ย โอเคถอยก่อนไหม กลับแล้วนะ ดูเชิงมันไม่ถอยกันอ่ะมันไม่ถอยกันอย่างนี้ก็ต้องเอาครับผมเอาก็เอามา เอาก็เอา ยิงยิงยิงเรียบร้อยหนึ่งตัว ยิงกระโดดกัดหัว2ตัวครับผมจังหวะนี้ double tap ยังไงโจ๊กเกอร์ไม่โดนไม่เป็นไรยิงฟรียิงฟรีได้อยู่ยิงฟรีได้อยู่ โอ้ยมีกลับมาติดระเบิดสวยครับผมจังหวะนี้ kill ไป3ตัวนะ triple kill แล้วก็ยังไงป้อมล่างต่อ มันอีกทีเดียวเองอะป้อมล่างอะ โอ้โหเลนบนก็ kill นะครับผมโหดๆทั้งนั้น แตกเรียบร้อย กลับบ้านดีกว่าไม่มี mana ละ อันนี้อลิชน่าจะเอานะครับ โอ้โหกลัวไม่ได้ buff ฟ้าจัดนาทยา skill 3เลย อ๋อแล้วทีมของเขายอมแพ้ไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม ถามว่ากระต่ายตัวนี้โหดไหมก็โหดนะโหดมากนะครับผมถ้าเกิดคนเล่นเป็นหน่อยๆนะแบบ skill 1 stun แม่นๆนะครับผม เรียกได้ว่ามีประโยชน์ต่อทีมค่อนข้างมากแล้วก็แถม solo queue ก็ได้นะและเป็นตัวที่ยืนยิงฟรีโหดมากนะครับสำหรับกระต่ายตัวนี้ก็สกอร์ผม 8-1 assist 8 นะ kill เยอะที่สุดนะครับผมแต่ว่าเสียดายตายไป1ตัวนะครับผมก็เลยไม่ได้ MVP นั่นเอง ไม่เป็นไรนะ ก็ถ้าเกิดมานี่เป็นอีกหนึ่ง carry ที่น่าจับจองน่าเล่นอีกตัวเลยนะครับสำหรับกระต่ายป่าตัวนี้นะ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับเจอกับผมได้ใหม่ในคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ